สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FanZone Comment นะครับใน อี พี นี้เนี่ยแอดมินเต้ก็ได้นำคอมเมนต์ความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับว่าทำไมเขาถึงอยากเรียนภาษาไทยนะครับ ก็ได้ไปดูในของช่อง YouTube ของเลิร์นไทยนะครับในขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยากดูว่าทำไมเนี่ยต่างชาติเนี่ยถึงต้องการเรียนภาษาไทยนะครับก็ อี พี นี้เนี่ยผมจัดคอมเมนต์มาให้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง FanZone Comment ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอมเมนต์เด็ดๆคอมเมนต์โดนๆเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับผม โดยความคิดเห็นแรกนะครับเขาบอกว่าฉันเป็นแฟนคลับแบ็คพิงค์และฉันอยากเรียนภาษาไทยเพราะลิซ่า ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันดูละครไทยมาหลายรอบฉันเลยอยากเรียนภาษาไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ มาเรียนภาษาไทยเพราะฉันอยากไปเมืองไทยสักวัน ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันอยากเรียนภาษาไทยเพราะฉันชอบสำเนียงและภาษา ความคิดเห็นต่อมานะครับ อยากเรียนภาษาไทยเพราะว่า จี เอ็ม เอ็ม ทำให้ฉันคลั่งไคล้ทุกตอนของ School Ranger เวลาไม่มีซับฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยอันนี้น่าจะเป็นซีรีส์นะครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับจากฟิลิปปินส์ ฉันอยากเรียนภาษาไทยเพราะฉันดูซีรีส์แนนโนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันอยากเรียนภาษาไทยเพื่อจะได้คุยกับครอบครัวและเพื่อนสนิทของฉันที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะครับอยากเรียนภาษาไทยเพราะอยากคุยกับไบร์ทวินเมื่อฉันได้ไปเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับอยากเรียนภาษาไทยจะได้ดูซีรีส์ไทยแบบไม่ต้องซับไตเติลเพราะมันจะได้อรรถรสในการดูมากกว่า ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันพยายามจะสนใจภาษาไทยเพราะสาวไทยสวยและฉันก็หลงรักเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันเรียนภาษาไทยเพราะ ฉันอยากคุยกับพลอยชมพูที่เป็นนักร้อง ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันอยากเรียนภาษาไทยเพราะฉันชอบไปเที่ยวพัดพงอันนี้เป็นย่านของฝรั่งนะครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทยแต่การเรียนภาษาไทยก็ยากมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับเหตุผลที่ฉันอยากเรียนภาษาไทยคือ หนึ่ง คุยกับนักแสดงซีรีส์วาย สอง ไปงาน meeting แฟนคลับของ จี เอ็ม เอ็ม ซีรีส์วายทั้งหมด ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันอยากเรียนภาษาไทยเพราะสามีของฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันอยากเรียนภาษาไทยเพราะจะได้ดูซีรีส์วายแบบไม่ต้องซับ ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันได้ดูละครไทยและพัฒนาความรักในภาษาไทยดังนั้นฉันจึงอยากเรียนภาษาไทยแต่มันก็ดูยากมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันอยากเรียนภาษาไทยเพราะฉันอยากดูโฆษณาไทยที่ไม่มีซับไตเติล ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันอยากเรียนภาษาไทยเพราะประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ฉันอยากเรียนภาษาไทยเพราะฉันชอบดูซีรีส์วายของไทย และนี่นะครับก็เป็นความคิดเห็นคอมเมนต์นะครับของชาวต่างชาตินะครับที่อยากเรียนภาษาไทยในช่วงขวบปีที่ผ่านมาหรือว่าช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของละครซีรีส์หรือว่าผลงานเพลงนะครับ ก็มีผลอย่างมากเลยครับ ซึ่งส่งผลให้ชาวต่างชาติเนี่ยอยากมาเรียนภาษาไทยนะครับ โดยเฉพาะน้องไบร์ทน้องวินนะครับก็ได้รับกระแสจากชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเอเชีย หรือจะเป็นฝั่งยุโรปนะครับ ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ต้องบอกเลยว่านี่แหละครับผมส่งเสริมภาษาไทยแล้วก็ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยอยากเรียนรู้ภาษาไทยและอยากมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าการแสดงหรือสื่อต่างๆเนี่ยมีผลอย่างมากนะครับ ก็นั่นแหละครับผมอยากให้โควิดหายเร็วๆนะครับ เพราะว่าจะได้ให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนเดิมนะครับ กลับมาคึกคักแบบในรูปเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ